โอเคทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมอะไรสักหน่อยปะสักหน่อยปะ
เย้ ครับ
ลองสักทีอะสักทีอะสักที
อะไรเอออย่าตายตายดิ
หัวจะปะปะตะตะตะ
ตายดิ เย้
พี่มีอะไรรบกวนอะ
กูยิงนะกูยิงนะ
เอาดิมาเอาให้ยิงอ่ะให้ยิง
เอ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เราเอาไปฆ่าบอสดีกว่า
เอ
โอ้โหไร้สาระ
อแต่ตอนนี้มันจะพังอ่ะ
เออมันเออเด้เราไปหาเพิ่มไหมเราเอามาซ่อม
แล้วเราจะไปหายังไงอ่ะ
เออก็อยู่นี่ไงทะเลทราย
แผนที่มันมีอันเดียวนะ
เออว่ะ
<laughs> โอเคทุกคน part ที่แล้วเนี่ยมีน้องๆเนี่ยคอมเมนต์เข้ามาหนาหูเลยพี่เฟรม
จบแล้ว โอ้ ว่าไงวะ
เขาคอมเมนต์มาบอกว่าพี่เวฟครับพี่เวฟเทน้ำผิดนู่นนี่นะคือน้ำอ่ะมันถูกแล้วเว้ยผมลองไป test โดยการไปเล่นส่วนตัวแล้วเว้ย
เย
คือ้
ยโอ้ไปแอบได้คนเดียวเหรอ
ไอ้บอสตัวเนี้ยมันจะมีความสามารถโดยการที่แบบ ถ้าเราน้ำไปใส่มันใช่ไหม
อ่ะฮะ
มันจะทำให้น้ำตรงนั้นอ่ะแห้งไปเลย
โอ้ก็คือถ้าเอาน้ำใส่มันแล้วทำไมน้ำตรงนั้นถึงแห้ง
ใช่มันก็คือมันตัวมันร้อนไง
โอ้ตัวมันร้อนโอ้วางปุ๊บแล้วมันก็จะหายีไปี
ดีด ดีด ข้าคืออลาดิน
โอ้ โอเค เอามาได้เหรอ
โอเคมาทุกคนเดี๋ยวใน part นี้เนี่ยผมเราจะไปล่าบอสเพิ่มอีก
เฮ้ยก็ลอยแล้วเนี่ย เฮ้ยมันหายไปไหนอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยตายตาย โอ้ย
เฮ้ยมันทำลายอาลาดินเราทุกคน
เออโอ้ย
ไอ้สารเลวมึงมันเลวดูดิดูดิดูดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เห็นกูมีแบบ
เอาดิยิงดิยิงมาดิยิงมาดิกูแอบหลังรถไถอ่ะ
เห็น เห็นกูมีขี่เห็นกูมีขี่ก็แบบอิจฉาไงอิจฉาไปเรื่อยคือแบบอยากจะพังของกู
ทำไมโดนทีเดียวตายวะ
คือแบบกูสาเนี่ยกูกลายเป็นถังเปล่าเนี่ย ดูดิทุกคนดูดินี่นะไอ้พวกขี้ฉาก็จะประมาณนี้แหละทุกคนผมเข้าใจ
เอออะไร ไม่ก็ลองเทสว่ามันถึกหรือเปล่าไงก็ไม่รู้ว่ามันจะโดนนัดเดียวตาย
โอ้โธ่แล้วจะมายิงมันทำไม
อยากลองสะกิดดูไงว่ามันแรงมันไอ้นี่หรือเปล่า
แล้วบอสมันเพิ่งจะมีตัวเดียวด้วยพี่ฟิล์ม
เออไม่เป็นไรเราหาใหม่ได้โอ
เจริญ หาไหน้หาไหนหาไหนครับคุณจะหาไหนครับ
ทะเลทรายทะเลทราย
มาต่อไปเนี่ยทุกคนเราจะไปล่าบอสอีก2ตัว
โอ้ยตัวเดียวก็จะรอดหรือเปล่าเอาสองตัวเนี่ย
ตัวนี้นี่ผมบอกเลยว่ามัน easy พี่เอาไปเอาอุปกรณ์มาดิเอาตัวที่สองเอาตัวที่สองอะ
เออ เออจริงๆแล้วเราสามารถแลกเพิ่มได้นะทุกคนนะ
แลกเพิ่มคืออะไร
ก็คือเราสามารถอัพเวลมันได้ถ้าแลกหนังสืออันที่สองอ่ะหนังสือที่มันแบบเขียนอะไรก็ไม่รู้มั่วๆมา เออใช่ นั่นแหละ <chuckles> มันตีไปเนี่ย <chuckles> นี่ก็ตีไปเนี่ย
คนตีนเนี่ยมึงคนตีน เนี่ยทุกคนเห็นกูมีขี่นิดขี่หน่อยอิจฉาอิจฉา
<chuckles> เฮ้ยถ้าเราแลกอันเดิมมันอาจจะได้อันใหม่ก็ได้นะได้ที่ใหม่เงี้ย
ไม่มันไม่ได้พี่ผมลองแรกแล้ว
เย้ย
ผมลองมาหมดแล้วครับคุณเฟรมครับอ๋อโถ
ใช่เปล่าคิดไปเอง
ผมลองมาหมดแล้วคุณน่ะมันเคยลองอะไรบ้างหรือเปล่าอยากรู้แค่นั้นแหละ
เฮ้ยอะไรครับผมก็
วันหนึ่งนะผมครับแผนที่เปล่าขึ้นมาก่อนเร็วไหนไหนไหนขอดูดิไหนยัง
เออลองดูแล้ว ดูดิ ครับเพิ่ม ครับเพิ่มเยอะๆอะ
ไหนยัง
ดูดิ
เอ็กก่อน
ได้อีกสองได้อีกสอง
ไหนเดี๋ยวได้สองอันเลยเหรอ
เออใช่โอ้โหได้เพียบเลยดูดิ
ไหนดูดิดูดิดูดิ
หนึ่งสองสามโอ้สามมันสามสามสาม
ดูดิดูดิ เดี๋ยว โอ้โหเดี๋ยวนะเราเอาเราแรกถึงอันไหนอะ
เป็นไงเป็นไง เป็นไง เอาแล้วแรกแค่อันแรกอันเดียวไง
อ๋อแล้วก็จะมีอีกสองแผนที่ทุกคนอ๋อเฮ้ยพี่เฟรมผมว่าเราควรที่จะ
ที่เหลือก็อันที่สอง ใช่ ใช่ใช่
save ด้วยนะว่าบอสเฮ้ยแต่ว่าเอางี้ไหมเอางี้ไหมคือถ้าเกิดว่าเราแลกล่าบอสกับไอ้คนนี้เสร็จแล้วเราก็ฆ่ามันทิ้งไง
เอางี้คือ เออว่าอาจจะรีไง
เออมันรีผมลองไป game mode เล่นคนเดียวในสร้าง world ขึ้นมาใหม่แล้ว
ดูดิดูดิทุกคน spoil คนเดียวเลย <chuckles> มัน spoil เล่นคนเดียวเลยดูดิ
<laughs> โอเคมาเอ้ยเอาแผนที่มาเอาแผนที่มาเอาแผนที่มาจะไปไหนก่อนเราต้องไปอันง่ายก่อนเด
ได้ปะ เออแผนที่อะไรยังไม่แลกเลย
กูนึกว่าแลกไปแล้วเดี๋ยวเขาดูหน่อยส
ยังมึงกูไม่มีกูค้าไม่เป็น
ิ ว่าบ้านเรามีดินปืนเหลือหรือเปล่าทุกคน
เออแล้วก็มีน้องเขาด่าว่าพี่ครับทำไมไม่เอาโล่คาเคนไป <chuckles> เออน้อง
ฮะ
<chuckles> น้อง <chuckles> เนี่ยเพิ่งเห็นเนี่ยว่ามี <chuckles>
<laughs> เออว่ะ
เออ
กูก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเรามีโล่คาเคนด้วยนี่ว่ะ
ใช่โอ้โหแบบมีด่ากูด้วยทำนี่พี่โง่จัง
เออ ลืมอ่ะลืมโอเคแล้วระหว่างรอให้พี่เฟรมเขาเนี่ยไปเอา สบโลโกโดยอะไรของเขากันแล้วแต่ทุกคนเราไปเอานี่ดีกว่าหินเรืองแสง
เอ้าแล้วไม่แลกอ่ะไม่แลกไว้อ่ะ
แลกอะไร
ไอ้นี่ไงไอ้แผ่นที่สองอ่ะ
เอาพี่ก็แลกดิ
โอ้โหภาระจริงๆเลย
เอาพาร่าอะไรครับเอานี่กูมาหาหินเรืองแสงทำน้ำมันให้นะเนี่ย
โอ้ดีดีโอ้สุดยอดเลยโอ้เวฟทำดีแล้วเนี่ยไม่มีเวฟนี่พี่ทำไม่ได้เนี่ยจริง
ดูดิ ดูดิเราอุตส่าห์แบบเสี่ยงตายเนี่ยเดี๋ยวจะลาวาด้วยเนี่ยเดี๋ยวกูตกตายแล้วเนี่ย
มึงมีทางเดิน <chuckles> มึงมีทางเดินีดีๆด้วย
อะไรไม่ม ไม่มี
<chuckles>
ดูดิดูดิดูดิ
เออดูดิโอ้
เนี่ยเราอุตส่าห์แบบว่าจะมาหาหินเรืองแสงผมกลัวพี่อยู่อันตรายไง้
โอ เอ้ยแต่ redstone เราไปไหนหมดวะจริงๆมันก็ไม่ได้ใช้เยอะไม่ใช่เหรอ
redstone อยู่ตรงที่ entrance
ไม่มี
งั้นก็ไม่มีแล้วแหละ
<chuckles> เดี๋ยว
<laughs> ถ้าตรงนั้นไม่มีมันก็ไม่มีแล้วแหละใช่เพราะจำได้ล่าสุดตรงนั้นมันมีอ่ะ
กูต้องลงไปใต้ดินเหรอ เฮ้ยมีอยู่อันนึง โอเค โอเคทุกคนพี่ได้แล้วพี่ได้แล้วไม่ต้องห่วง
นี่ทุกคน เราจะต้องเตรียมของไปนะเราจะไปล่า
เย่
เราจะกลายเป็นเวฟเฟรมนักล่า monster ฮะ
เย่ ของจริงว่ะ
เฮ้ยแต่ความจริงนี่เราควรที่จะหาชุดเกราะอะไรให้แบบใส่โบบะ
เด จริงๆแล้วมันก็ควรทำอย่างนั้นแหละแต่
เราควรที่จะหาชุดเกราะใส่ให้มันโบบะโบบะกว่านี้ก่อนก็ได้นะ
อันนี้มันหายาก เอางี้ไหม เราลองไปล่าอันนี้ป่ะล่าไอ หินอะไรนะที่อยู่นรกอ่ะ
ไดมอนด์ โอ้ไอ้นั่นแหละต้องใช้ระเบิดนะ
เออใช่เพราะว่าพี่เพิ่งฟาร์มเราเพิ่งฟาร์มนี่มาเดี๋ยวไอ้ดินปืนอ่ะเกือบกองหนึ่งเลยมั้ง
ใช่เออ
ก็ที่ไงที่ตรงคิงไงพี่ได้มาเพียบเลย
อ๋อเออหวานลืมไปเลยโอ้กูไม่หายไปแล้วหรอวะ
ฟาร์มยังไงวะเนี่ย เอออ้าวมึงกูไปทิ้งไหนเนี่ย อย่าหายอย่าหาย
<laughs> ไม่รู้โอ้ยโอ้ยอย่ามาจับกู โอเค
เออยิงจัด
เนี่ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรแลกเสร็จแล้วบอกนะแลกเสร็จแล้วบอกนะ
ได้เอาหนึ่ง
เดี๋ยวระหว่างนี่ไงระหว่างทางที่เราจะไปดูบอสตัวใหม่เผื่อเราเจอคิงอีกด้วย
ครับเข็มทิศแล้วก็ โอ้เออดีดีดี
เออเผื่อเราเจอคิงเผื่อเราเจอคิงคือตอนนี้ผมอยากจะได้ชุดเกราะที่มันดีกว่านี้ไหมว่าตอนนี้ชุดเกราะเราแก่อะ
เรา เออใช่ชุดเกราะโคตรกากเลยทุกคนพี่อยากได้ชุดเกราะที่มันดีกว่านี้
ไป กูได้แล้วหินเรืองแสงตอนนี้เรากำลังจะมีน้ำมันกลับมาใช้เหมือนเดิมแล้วนะทุกคนนะเพราะเราขาดแคลนน้ำมันไปเนิ่นนาน
เย้ เยอะว่ะดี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  เย้แล้วก็เอาไปแลก
ไปกลับบ้านดีกว่า ได้ยังครับได้ยังครับ
ยังครับยังครับครับแผนที่ไม่เป็น
ขาด redstone มาครับ
The Iron เหรอ
เจอ Iron น่าจะเป็นบอสหุ่นยนต์เหล็ก
เออจริงๆแล้วพี่เคยเจอแล้วตัวเนี้ยแต่เราไม่ได้ไปบุก
เอาดี
เออคือพี่เดินผ่านตรงที่เราไปอ่ะ เออแล้วก็เดินเฉียงไปทางที่เขาเรียกอะไรเดินเฉียงไปทางเนี้ยทางขวาไอ้ทางซ้ายไปหน่อยนึงอ่ะ
อ๋อจำทางได้ปะจำทางได้ปะ
มันก็เจอเลยเว้ย เออแต่พี่แลกไปแล้ว
เอา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าเราแลกไปแล้ว
<laughs> จะพูดทำไมวะเดี๋ยวดูดิดูดิครับดูดิครับ
ไปนี่ไป เออแล้วแผนที่อ่ะ
อ๋อ ผมรู้แล้วมันอยู่ เดี๋ยว
อะไรวะ
ไปทางนี้แล้วก็
อะไรวะ
อ๋อพี่เฟรมพี่เฟรมโอเคผมรู้เส้นทางไปละ
ฮะ
The Iron ใช่ไหม
เย้ย ได้เดอะรัน
โอเค จัดไป
อันนี้ไปอันนี้ไปอันนี้ไป
อะไรครับอะไรครับ
เดี๋ยวเออแบ่งๆกันจะได้โหด
เย้ย อุ้ยเขามีความเป็นห่วงเป็นใยเฮมาทองด้วยว่ะทุกคน
ๆแน่นอนแน่นอนแน่นอนว่าเดี๋ยวตายก็
นี่ก็คนดีอ่ะนี่คุณก็คนดีเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่เดี๋ยวคุณตายก็ชอบโวยวายไงชอบแบบทำตัวงอนอะไรเงี้ย
<laughs> เออเอากูเหรอเนี่ย ว่าทำไมกูนิสัยส้นตีนอย่างนี้เนี่ยฮะทำไมกูนิสัยสารเลวอย่างนี้วะ
<laughs> เออ <laughs> เออทำตัวงอนไปจริงมึงเนี่ยโอ้ชอบตายก็โง่
นี่กูชั่วขนาดนั้นเลยเนี่ยนี่พี่เฟรมตอนนี้ผมกำลังเอาน้ำมันเติมมาอยู่แล้ว
<chuckles> เออ
11% แล้วมีน้ำมันมากเครื่องบินพี่อ่ะ
เย้เรามีน้ำมันเยอะแล้วทุกคน
เนี่ยกูเช็คดิกูเช็คดิอะไร 11% มันเยอะตรงไหนกูถามทีดิ
กูอยากได้แอปเปิลมาก เออมันก็ยังไม่เยอะแต่อันนี้เราก็ยังเยอะอยู่นะ
9,000 ไอ้ 8,900 เดี๋ยวอันนี้คันกูครับอันนี้คันกูครับ
อันนี้ 13,000 เลยว่ะ ไปลอง test กันดูลอง test
ไม่ test ครับไม่ test ครับโอ้ยเครื่องบินคุณพังไปแล้วอย่าไปพูดครับ เฮ้ยดูดิดูดิ
<chuckles> อะไร
ขับตัดหน้าทุกคนดูดิ
อะไรอะไรครับ <chuckles>
ดูดิ ด้านด้านเนี่ย ด้านด้านเกิน
เฮ้ยเฮ้ยเอามาบัง <chuckles> โอเคโอ้ย15,000เลยว่ะโอเคโอเคดี
เออขี้ เติมหมดเลยเหรอเอากูรอ
เออ เฮ้ยทำไมครับทำไมครับทำไมครับ
ไม่ไปครับไม่ไปครับเน้นรอฮะไม่ไปไม่ไป
<chuckles>
เออไม่กูน้ำมันกูไม่15,000ไม่ไปอ่ะ
เออ
3% เลย
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้หมด ไออีกอันนึงมันหมดอ่ะเรามันขาดถ่านมันขาดถ่าน
อะไร ขัดเนี่ยทานอยู่กับผมนี่
เดี๋ยวใส่ไปใส่ไปใส่ตรงนี่
อ๋อนี่อ๋อก็ว่าอยู่เนี่ยมันไม่เชื่อมไปทุกคนนี่แหละ
หมดมันหมดมันหมด เออเฮ้ยนี่เท่าไหร่แล้ววะ
ได้แล้ว เท่าไหร่ละ
โอ้ย15,000แล้วเท่ากันแล้วไป
เอามาดิมาดิมาดิ
ไปเลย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 
ตามมานะตามไม่ทันนะ
เออถูกทางหรือเปล่า <chuckles>
ไป let's go ทุกคนถึงเวลาล่า monster กันแล้วเนี่ยผมเส้นทางระยะทางในการไปคือเส้นทางนี้เลย
เย้ มันใช่ทางนี้เหรอ
ใช่พี่ผมมั่นใจ
มันหันลงไปข้างล่างหรือไปอันเดิมมันหันขึ้นมาจากข้างบนน่ะ
คิดไปเอง
เอ้ยจริงๆมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะเว้ย
อย่าเถียงนี่อย่าเถียงนี่เราไม่รู้ทางอ่ะ
เอ้ยได้ทุกคนได้
เชื่อใจพานเวฟดิเชื่อใจพานเวฟดิ
เดี๋ยวไม่ถูกนะ เออเออโอเคจะเชื่อใจพันไว้สักวันหนึ่งแล้วกัน
สมัยผมอยู่แคนาดานะพี่คือแบบผมเป็นครูฝึกสอนดูแผนที่นะ
เย้แล้วไปถูกปะ
ไปถูกนี่ 100% เลยไม่มีหลงอ่ะ
อ๋อ อ๋อนึกว่าไปไม่ถูก
โอ้โหไม่ไปไม่ถูกจะมาโม้ทำไมตามมาแล้ว
เราไม่ตามมุกเลยเราไม่ตามมุกเลย <chuckles> เออได้เลยตามอยู่เนี่ยตามอยู่
มันอาจจะตามลำบากหน่อยนะพี่พอดีว่าเครื่องบินผมแรง
อย่างเงี้ยโอ้โห
<laughs> แม่
เครื่องบินแรงจริงเลย
คือถ้าขี่เครื่องบินไปแล้วโดน sniper สอยร่วงไปสัก2
เออ
ลำนะกูจะหาให้
ไม่ขออะไรเยอะขอสมบัติเยอะๆไม่เอาเหมือนแบบไอ้บอสทะเลทรายอ่ะไม่มีอะไรเลย ยกเว้นของ
มันมีแหละแต่มึงแค่พังมันไปแค่นั้นพี่มันมี
ใช่เหรอ
เพราะว่ามันมีแบบมันมีอ่ะแล้วมันดีด้วย
ของอะนะ
เออใช่แค่มันโดนมึงยิงทิ้งแค่นั้นเอง
ไม่พี่พังมาตอนไหน ใช่เออ
อะไรครับเออใช่มันแค่โดนมึงยิงทิ้ง
เฮ้ย ใช่วะ
คือเจอแล้วว่ะเจอแล้วเจออ้าวไม่ใช่ว่ะพี่ผมเจอปราสาทคิง
เฮ้ยไอ้นี่คิงอีกแล้วอ้าว
พี่เฟรมเอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะ
จะเอาหรือว่าจะไปดูนู้นก่อนเพราะว่าเราจำได้ปะเอาดีเอาดีเอาดี
เอาดิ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 แวะก่อนแวะก่อน
ไม่ไหวโอเค
มีเตียงเปล่า
เออ ไม่มี
เอาไงเอา
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงจะยากอะไร
เออ เออเอาหัวใจช่วยอ่ะหัวใจ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอู้อู้ อู้
คุณหลบเลยคุณหลบเลย
อู้ มันยิงสวนกลับมาเลือดพี่เหลือสองรอบ
เฮ้ย
ให้กลับมารับเลยดิ <chuckles> เออเออทำเตียงไว้ด้วย <chuckles> กูไม่น่าไปหาเรื่องมันเลยอ่ะจริงๆมันยิงสวนกลับมาแบบ ตายตายเลย
เนี่ยดูดิทุกคนกูกำลังจะได้ไปเจอบอสเนี่ย
ไม่น่าเดือดเลยนะ
ประมาทเนี่ยประมาทเนี่ยแบบ พี่เขาไปล่าลูกน้องมาบอกก็ได้
เออ พี่แค่แบบประมาทนิดๆหน่อย
จะกลับไปเอาเตียงไง ใช่ป่ะ
เอ้ยกลับมาเอาเตียงพอดีเลยใช่ป่ะเออนี่มันเป็นแผนเป็นแผนอยู่แล้ว
เออพี่จะกลับไปเอาเตียงผมรู้โธ
โอ้มันเป็นแผ่ นเออไม่ได้โง่ตายเลยจริงๆใคร
มันเป็นแหวนแหละ เออใครมันจะไปโง่ไปควายไม่มีสมองไปตายขนาดนั้นเนาะพี่เนาะ
เออ ใช่ มันใครมันจะเอาหัวไปรับลูกกระสุน
มันมีแต่ไอ้พวกกระจอกกระจอกโง่ๆเท่านั้นแหละพี่ที่มันแบบเอาหัวไปรับกระสุนแล้วตาย
บ้าหรือเปล่า เออใช่ใช่ ใช่
มันเป็นแผนของเราตั้งแต่แรกอยู่แล้วไง
ใช่พี่มันไม่ใช่คนอย่างนั้นไงพี่แบบฉลาดกว่านี้อ่ะจริงๆ
เออพี่ไม่ใช่ไอ้พวกปัญญาอ่อนโง่เง่าเต่าสถุนแบบนั้นไง
เออ <laughs> เดี๋ยวนะเหมือนมันโดนหลอกด่านะ
<laughs> ไม่ได้หลอกด่าอันนี้หมายถึงคนอื่นคนอื่น
<laughs> อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้
คนอื่นเลย
โอเค
ใช่แต่พี่ไม่เป็นอย่างนั้นพี่เก่งกว่านั้นเยอะ
โอเคใช่ใช่ปกตินี่แบบพี่นี่หลบสบายอ่ะแบบมันยิงมาปุ๊บพี่เอนหัวหลบอ่ะจริง
เออดีแล้วดีแล้วดีแล้วเนี่ยเดี๋ยวพา ตอนอันนี้ผมเอาเครื่องบินพี่นั่นแหละบินมา
อ๋อดีดิ <chuckles> เปลืองน้ำมันกูดูเนี่ยเดี๋ยวกูจะขาไปอีกให้ตายเถอะ <chuckles>
<laughs> เออมันใช่ครับเปลืองน้ำมันเลยครับผมมันเปลืองน้ำมันกูมากด้วย
โอ้โห
เออดูดิดูดิดูดิ
เฮ้ยมันน่าจะมีนะตอนยกอยู่แล้วเรานั่งได้อะ
เออ
เฮ้ยเราลองยกอยู่ดิ
มันกู เอ้ยเดี๋ยวเอามาดิมาดิมาดิปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมัน
เฮ้ย ไกลจัง
ปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เร็วนี่เร็วเปลืองน้ำ
เอออยากให้ลองยกดูก่อนแล้วพี่จะลองนั่งดิเผื่อยกแล้วนั่งได้
อันเนี้ยเนี่ยมานั่งเลยเนี่ยนั่งดิ
ไอ้นั่งดิลองกดดิ
นั่งดิ เพอร์เจอร์ <laughs> เพอร์เจอร์
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ <chuckles> โอ้โห
เพอร์เจอร์กูบอกเลยว่าเพอร์เจอร์เอามาเติมน้ำมัน
เออได้ได้ได้เออได้
ขึ้นไปนั่งขึ้นไปนั่งเดี๋ยวผิดทางผิดทาง
โอ้
ขึ้นไปนั่งขึ้นไปนั่ง
21% เย้12,000 15,000 16,000 17,000 18,000 19,000โอ้โหสุดยอดเลย
โอเคโอเคออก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 
ไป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 
เดี๋ยวดูผมนี่เมื่อกี้ผมก็เสียน้ำมันไปเหมือนกัน
อ๋อ โอเคโอเคโอเค 7% <chuckles> เออ4 15,000 16,000 17,000
7% ก็ได้เยอะครับ 7%
เฮ้ย17,000อยู่17,000อยู่
ในเตียงอะ
เจ๊อยู่นี่อยู่ในมืออยู่ในมือสองเตียง
โอเคสองอันปะเนี่ยสองอันปะเนี่ย
สองสองสอง โอ้พี่เตรียมไว้เสมอแล้วของพี่อะ
ไป จำ ไม่รู้เออว่ะพี่เฟรม
อยู่นู่นปะ
อยู่นู่น
โอเคโอเคไม่หายไม่หายฮะ
ประเด็นคือ เราไม่ได้จดพิกัดไว้
ว้าวเอ้ยไม่เป็นไรเราเอียงเฉียงไปทางนี้พี่จำได้เฉียงทางนี้นี่แหละ
กูว่าใจคอไม่ดีแล้ว
เออว่าใจคอไม่ดีแล้วมึงไม่จดวะ
กูว่าใจคอไม่ดีแล้วทุกคน
เออไม่จดไว้อ่ะ
หาย
<chuckles>
หายนะหายนะหายนะ
เอ้ยไม่หายหรอกเราเฉียงไม่ถูกทางแล้วเนี่ยพี่จำภูเขาลูกนี้ได้
อ๋อเออเจอใช่ใช่เรามาถูกทางแล้วเนี่ยพี่เห็นปะต้นไม้ตรงฝั่งขวาข้างล่างอ่ะไอหลังต้นเล็กๆอ่ะอันนั้นผมก็จำได้
ใช่ใช่ เออ <chuckles> ต้นไหนมันมีเป็นร้อยต้นเลยนะ <chuckles> จำไม่ได้
<laughs> เฮ้ยเอาแล้วครับทุกคนเอาแล้วกูว่านะ
<chuckles> เออ
หาย
เฮ้ยเนี่ยถึงแล้วถึงแล้วเนี่ยภูเขาลูกนี้แหละ
ถึงอะไรเรายังอีกไกล
เอาใช่เหรอ
เออเราเสียน้ำมันโคตรเยอะเลยพี่เฟรม
โอเคโอเค เฮ้ยใช่หรือเปล่า
ทำไม map บริเวณนี้มันไม่ค่อยโหลดเลยวะทุกคนหรือว่า
เนี่ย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 
มาผิดทางวะเนี่ยมาผิดทางวะเนี่ยไม่ใช่
อื ม อ้าวเฮ้ยเอาแล้ว
ไม่ใช่พี่ฉีกซ้ายมาหน่อยฉีกซ้ายมาหน่อยฉีกขวามาหน่อยสิพุทธบิด
ขวาดิขวาโอเค
ขวามาหน่อยขวามาหน่อย
นี่หรือเปล่าภูเขาลูกเนี้ยภูเขาลูกเนี้ย
ใช่ปะวะ บ้า
ไม่ใช่ อ้าว หายแล้วกูทุกคน
คิดเอง ไปอีกมันไปอีกเนี่ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
อ๋อนี่จำตรงนี้ได้จำตรงนี้ได้จำตรงนี้ได้ เอา
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยอยู่ไหนอะ
ขวามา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 
โอ้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอเค
โอเค
กูเลยอยากยิงมึงจากตรงนี้มากเลยโอ้โห หัวนี่เกรียนมาเลย
<laughs>
เฮ้ยเคลียร์เคลียร์ดิเคลียร์ดิ
เดี๋ยว เคลียร์อะไรครับเคลียร์อะไรครับ
เคลียร์ดิเคลียร์ creep เคลียร์ creep
เอานี่ก่อนเอานี่ก่อน
อะไรเอาอะไรก่อน
เตียงอะเตียงเตียงงอนเตียงงอน
เดี๋ยววางวางวางเดี๋ยววางแล้ววางแล้ววางแล้วโอเค
save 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 โอเคโอเคดูแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
save โอเค save save รอเช้าไปอ่ะรอเช้าไปเนี่ย
เอานอนให้เช้าเลยปะล่ะ
นอนเช้าเลยนอนเช้าเลย
อันไหนๆก็ได้ save แล้วนอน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 
โอเค
อะไรเนี่ย T5FWC ถูกฆ่าโดยคิง
มันใช้เวทมนต์เอ๊ะมันใช้เวทมนต์เป็นด้วยเหรอวะเนี่ย
เลยเดินตบล่วงไปเลยมาทุกคน
นี่นี่ นี่
อันนี้ทุกคนผมจะวางไว้ตรงนี้ครับ
โอเค
มาหนึ่งมีมาหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่ง
เหลือของวะ อะไรอ่ะ
ผมจะเอาไปเฉพาะของจำเป็นไง
โอ้
คืออะไรไม่จำเป็นผมจะเอาไว้ในนี้แหละฝากไว้
เนี่ยโล่ไงโล่ไปว่าล่ะโล่จะเป็นอยู่นะ
มันเดินช้า
โอเค
ไปดีกว่า
มันต้องเร็วเหรอ เร็ว
ใจมันเนี่ยใจมันเนี่ย
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวเรียงของกันเรียงของกัน
พร้อมเอ้ยผมพร้อมแล้วเลี้ยงครูเลี้ยงของอะไร
เรียงของกันเรียงของก่อนไม่งั้นไม่ถนัด
มานี่มานี่ยักช้า
โอเค แล้วก็ทองเก็บแล้วก็อันนี้เก็บไป
พี่ดูนี่นะ ผมจะโชว์โดดลงไปนะ
ลุย พร้อม โอเคเดี๋ยวจังวะ
ผมจะ เสียงอะไร
โอ้มันปลานี่นี่หว่ามันปลา pickaxe
พี่ดูนี่ อะไร มันปาหนังสือพี่เฟรมดู
pickaxe เลยมันเป็น pickaxe ลอยมา
พี่เฟรมดู พี่เฟรมดู
เฮ้ยทำไมอ่ะโอ้น้ำโอ้ตกใจหมด เฮ้ยนึกว่าแบบใจกล้าหาญ ดู
เปล่ามันมีน้ำ
เฮ้ยพอดีเลยดาบเราดาบเล่มนี้มาทุกคนเราจะไปฟาดคิง
มาเลยมาเลย มาเลย มาเลยมาเลยมาเลยเข้ามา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 ที่ละเข้ามาที่ละเข้ามาที่ละ
โอ้เยอะจัดเยอะจัดโซ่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  โอ้ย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 เยอะจัดเยอะจัด
เข้ามาเลย
มาดิ
นี่แหละโจมตี
ตีลงไหไปหมดโอ้ยโอ้ยโอ้เยอะมาก
อัศวินเหรอรักคิงเหรอรักคิง
เยอะมากเยอะมาก
รักคิงมากเหรอฮะ
ไม่ไหวไม่ไหว
อุ้ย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 
เยอะจัดเยอะจัดโอ้โหพี่มันเป็น10อะ
ตายตายตาย เฮ้ยจัดการจัดการพี่จัดการ คิงมันทำอะไรเราไม่ได้หรอก
จัดการอยู่จัดการอยู่ เป็น10เลยเป็น10เลยเป็น10เลย
อุ้ยพี่ผมได้ละมุนสัมผัสว่ะ
จริงจังปะเนี่ยเดี๋ยว
เออได้เฮ้ยทำไมผมได้ยินเสียงเหมือนใครปาไข่วะ
มันไอ้คิงมันปลาคิงมันปลามันปลา pickaxe
เอาใช่เออ
มันปลา pickaxe ใส่เรา
โอเค
เอาอีกแล้วกูโอ้โหมันปลา pickaxe ใส่หน้ากู เฮ้ย ปลาคนอื่นบ้างก็ได้อย่าปลาใส่กู
เดี๋ยวพี่เบมพี่จำเด็กบอกได้ปะเฮ้ยมันปาใส่ผมมันปาใส่ผม
ปา pickaxe อะ ล่อไปล่อไปล่อไปพี่ไปเอาของก่อน
โอเคโอเคโอเค มันปาใส่ผมพี่เฟรม
หายแล้วกู หายแล้วเราต้องขยับตลอดเวลาไว้เราจะอยู่นิ่ง
เฮ้ยได้
ถ้าเราอยู่นิ่งเราตาย
ผมจะพยายามไม่อยู่นิ่งผมจะพยายามไม่อยู่นิ่งโอเคโอเคโอเค
โอเคกลับไปเอาของกัน
เราต้องล่อลูกน้องมันออกมาจากอาคารนี้หมดก่อนอะมากูซิกแซก
ใช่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 ต้องใช่แล้ว
กูซิกแซกกูซิกแซกกูซิกแซกกูแซกซิกกูแซกซิก
แต่ตอนนี้กูฆ่าไอ้สองตัวนี้กัน
จัดการมีจัดการจัดการเร็ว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 ผมขึ้น
โอ้ยตีแรงจริงเลยนะมึงเนี่ย
ว้ายว้ายว้าย
แล้วก็
ว้ายว้าย
อะไรเกิดอะไรขึ้นอะไรขึ้น
ว้าย ว้าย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 มันมาเยอะจังเลยโอ้ย no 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 problem
อย่าตายนะอย่าตายนะ อย่าตายนะ โอ้ยตีแรงจังวะ
มาดิมึงปั๊บเฮ้ยมันไม่ทำผมเฮ้ยเฮ้ยมันไม่ทำผมแต่ลูกน้องไม่ทำผม
ปาใส่พี่เนี่ย
นี่แหละนี่แหละนี่แหละโอ้ยโอ้ยพี่เฟรม
มันปา pickaxe ใส่พี่
no
อย่าตาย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 ใจเย็นใจเย็น
มาเลย มาเลย มา
<laughs> นี่ไงมันปาใส่เวฟแล้วว่ะ
ไอเวรตะไลเอ้ย
เราต้องรีบขึ้นไปฆ่ามันเพราะว่า
ไม่เลยตายอ่ะ ไม่เลยตายอ่ะแล้วอ่ะ
แต่มันปาทะลุ map เลยนะเว้ย
มันโหดมากเลยทุกคนมากูจุกเอาของคืนมาเอาของคืนมาไอ้พวกโง่
ระวังนะข้างล่างมันมีโอ้โหบล็อกมันวิ่งตามไปเพียบ
เอาของมันคืนมาเอาของมันคืนมา
วิ่งไปก่อน วิ่งไปก่อน
Why
วิ่งไปก่อน
no why
สู้เวฟสู้เดี๋ยวพี่ไปขึ้นไปช่วยแป๊บนึง20 วิโอ้โหของกูกระจายลงไปข้างล่างด้วย
อ้าว พี่แบม no ไอ้คิงมันยืนแล้วคิงกู save ไปบนบ้านแล้วกูโอ้ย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 ลูกโลโต้ลูกไม่สนนะเราต้องลูกน้องมันออกไปก่อนพี่เฟรม
เรื่องวัน ใช่ใช่ต้องใช่
มาเดินผมรอดผมโอ้ยโอ้โหมึงปาใส่หน้ากูเลยเหรอ
มันรุนแรงมันรุนแรงไอเนี่ยมันรุนแรง
มาดิ มาดิ มาดิมาดิ มาดิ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 ผมกำลังล่าดึงลูกน้องมันออกมาจากตึกโอเคโอเค
ได้
ออกมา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 
โอ้โหเป็นร้อย
ออกมามาออกมาเออแหละแหละแหละมาเลยเฮ้ยมันปาใส่ผมอ่ะ โอเคโอเคโอเค
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
จัดการมันเลยจัดการมัน
กูโดนปีศาจกอง
เราฆ่ามันได้แล้วพี่เฟรมเราฆ่ามันได้แล้ว
ไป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 
จัดการมันโอ้ยเฮ้ยทำไมลูกน้องมันมาเรื่อยๆเลยวะ
ไปไป เหมือนไม่รู้ว่ามันน่าจะเสกได้ปะ โอ้กระจาย โอ้เฉียวหน้าเมื่อกี้ เดี๋ยวเวฟไม่มา
<laughs> พี่ผมรู้วิธีจัดการมันละ
ทำไง
โอ้ย พี่มึงดึงลูกน้องมันไปดิอยู่ตรงหน้าทางเข้าอ่ะ
เร็ว โอ้เป็นร้อยโอ้สองตัวสามตัว
เออดึงไปดิดึงไปดิ ดึงไปดิเออดึงไปดึงไป
มาดิ ไอ้จริงก็มา
ดึงไปดึงไป ดึงไปดึงไปดึงไปเออ
ไอ้มีปืนนี่หว่าไอ้เฮ้ย
นั่นแหละดึงไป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 เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาผมเคลียร์ให้ผมเคลียร์ให้ผมเคลียร์ให้ต่อให้ตายเป็นร้อยกูก็ไม่สนมึงหรอกไอ้คิงมาเลย
สวยสวยสวย เออสู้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 
มาเลย มาเลยมาเลยมาเลยไอ้คิง มาเลยไอ้คิงมาเลย
โอ้ยมึงก็ไล่กูจังเลย
ยิงตายดิ ตายตายมึงตายมึงตายเถอะหัวล้อมึงตายเถอะนะโอ้ยมึงตายโอ้ย
โอ้ยเวฟ ไม่ได้อะไรเวฟเอาของก่อน
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ย ชิบหายแล้วของหายอ๋อยัง
เอา ข้างล่างนี่อยู่ข้างล่างฝั่งนี้
พี่เฟรมพี่ขึ้นมาบนข้างบนด่วนๆเลยพี่ขึ้นมาบนด่วนๆเลย
เฮ้ยอยู่
ขึ้นมาด่วนๆผมขอร้องด่วนๆเลย
ยังอยู่
save เตียง save เตียง save เตียง
โอ้ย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 
save เตียง save เตียง
save แล้ว save แล้ว save แล้ว
โอเคโอเคโอเคขามันยิงก่อนยิงพี่เฟรมไม่เป็นไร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 พี่ยัง
ต้องเปิดสู้ไป ต้องปืน
save เตียงอยู่พี่ยัง save เตียงอยู่
เอามาตาเราซอมบี้
พี่ยัง save เตียงอยู่เออนั่นแหละนั่นแหละเอามัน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 
เราซอมบี้ เออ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 
เออ เราอยู่ไหน
เตียง
เราไม่อยู่ไหนพี่เฟรม
เออ ลืมบอกไปว่าถ้ามันตายแล้วมันจะระเบิดแล้วเตียงตอนนั้นจะหาย
โอ้พระเจ้า ว้าว
<laughs>
ดีดีดี
เรา
ดี
เราต้องแบบเข้าสู่หนทางเดิมอยู่ใช่ไหมทุกคน คือการเดินใช่ไหม นะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมเราไม่เอาดาบนั้นมาฟันวะ
หรือยังไง และอีกอย่างของที่พี่เกลื่อนกลาดตรงนั้นน่ะ มันระเบิดแล้วมัน หาย
มันไม่หาย
มันระเบิดนะ
มันระเบิดใช่แต่มันระเบิดเพราะเราตายไงมันไม่หาย
ไม่ไปถึงของที่วางเกินกาดพี่ไม่ได้เก็บหมดไงพี่แค่เก็บดาบแล้วก็ไปฟันมัน
อ้าว
ใช่
ทีดีเซอร์ไพรส์
ไม่สบายเลย เออว่าจะว่าไปกูมีดาบไม้ทำไมกูไม่เอาดาบไม้ฟันมันวะ
นั่นแหละทำไมพี่ไม่เอาดาบไม้ฟันมันล่ะผมว่าแล้วพี่เฟรมผมเตือนพี่หลายรอบแล้วว่าให้ใช้ดาบไม้ดาบไม้พี่ก็ไม่ฟังผมเลยอ่ะ
ตอนนั้นคิดไม่ออก <laughs> ตอนนั้นลนอยู่
โอ้โหไม่เอาดาบไม้ฟันมันมา
เราทำไงเดี๋ยวนี่เวฟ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 อ่ะเดี๋ยวเวฟเวฟอุปกรณ์เรา
เลย
<laughs>
<laughs> พี่
เอ๊ะ
let's go
ไออาหารนี่เปล่า
วีให้
<laughs> เราจะเดินไปจริงๆเหรอ
เนี่ยในกล่องนี้ในกล่องนี้เอาเลยเอาเลยนี่เก็บไว้
ไหน
ก็ดีไงเนี่
แครอทอะนะ
ย
ไหน
มึงก็ไปคราฟสิกองฟางเบลเลอร์เนี่ย
อ๋อโอเคโอเคโอเคโทษโทษโทษคิดไม่ออกคิดไม่ออก
มันยากตรงไหนเนี่ย เออนั่นแหละคิดว่าไม่เป็นไร เร็ว
เราจะไปอย่างนี้จริง
เก็บ
เก็บอะไร
พี่ let's go let's go พี่เบล
เออ
let's go
แหม let's go ซะด้วย ให้ตายเถอะ
พี่ let's go เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไปได้แรงกันดิเราไปอย่างเงี้ย้
ไป เย ไปเลย
เออวะไปเยี่ยว
ลุย ต้องมานั่งเดินทางอีกรอบหนึ่งทุกคนเอ้ย
พี่เบล let's go
เออ <chuckles> จริงๆนะเว้ยเรา save ตรงนั้นก็ดีแล้ว
เอาจริงๆเอ้าแล้วเราจะข้ามยังไงแล้วเรา save ตรงนั้นนะ
เออว่ะมันก็รีเลือดนี่หว่า
เออมันรีเลือดอ่ะเราจะเอายังไงกับมันดีวะ
เราควรทุบแล้วไปแบบไปนอนอยู่ข้างหลังตรงไกลๆหน่อย
ไม่หรอกมันเป็นความผิดพี่พี่ไม่เอาปืนยิง
ก็ปืนพี่มันกระปุก
โอ้โหถ้าพี่เอาปืนยิงช่วยกันยิงก็จบแล้วเมื่อกี้
พี่เอาปืนยิงแล้วเมื่อกี้แต่มันช้ามันแบบไม่เข้า
คีโมว่ะคีโม เนี่ยเราตายอยู่จุดไหนรู้เรื่องวะเนี่ย
จริง เอออันนี้ก็ไม่รู้อ่ะตายอยู่จุดไหนเนี่ย
รอบที่เราขี่เครื่องบินไปตั้งไกลกว่าจะถึงอะรอบนี้เราจะไปยังไงถึงเนี่ย
เดิน
เออใช่ไงเดินนะมันจะเดินถึงได้ไงพี่เฟย์มันไกลมากเลยนะเว้ย
<chuckles> เดิน เออพี่ว่า ด้วย เราจบคลิปดีกว่าไหมเดี๋ยวมันจะดูน่าเบื่อแล้วถ้าตายเยอะไป
<laughs> แอบคิดเหมือนกูเลยโอเคทุกคนก็คลิปนี้นะครับผม
เออ ใช่ เออ
ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะฮะก็ขอบคุณทุกคนมากละกันนะครับผมที่รับชม
ใช่ครับทุกคนนะ
คลิปนี้ก็ รู้แหละว่าผิดหวังนะครับก็ทำไงได้ก็ channel นี้พวกกูไม่ได้เล่นเก่งนะครับ
ไม่ น้องน้องบอกเว้ยน้องบอกโอ้เหมือนดูคลิปเมื่อวานเลย
<laughs> เมื่อเรามาล่าบอสตอนที่เราของกาก
เออ เออแค่ตายคนละสถานที่
ว้าว
<chuckles> แค่นั้นแหละ
โถชีวิตโอ้โถชีวิต
<chuckles> เออ
โอเคทุกคนเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมไปแล้วฮะ
โอ้บ๊ายบายครับผมทุกคน
เฮ้ยพี่พายุพายุพายุ
เดี๋ยว พี่ต้องวิ่งไปเอาของนะ
ไม่สนนกแววของแล้วพี่เจอกัน
เออเจอกันอะไรครับไปด้วยกันเนี่ย
<laughs> นี่ชีวิตกูจะต้องรันทดเดินไปอีกกี่รอบวะเนี่ย